ฝนหนักรอจ่ออีกวันเดียว ตกต่อเนื่อง บ่าย ค่ำ ดึก ถึงเช้า สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2565 มาติดตามรายงานสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทย กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากคอมเมนต์ที่พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมรายงานสภาพอากาศมา ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือถึงภาคใต้ ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ถึงแม้ว่าในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ในช่วงกลางวัน ส่วนบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ยังคงมีฝนตามที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศมา ในขณะเดียวกัน หลายพื้นที่ยังคงต้องการน้ำฝนแบบหนักๆสักครั้งหนึ่ง ซึ่งในวันที่ 30 กรกฎาคมเป็นต้นไป จะมีฝนตกหนัก อีกทั้งอาจจะเกิดลมกระโชกแรงขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใด และฝนที่ตกหนักจะตกนาน ตกแช่ได้มากน้อยเพียงใด และหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ จะมีแนวโน้มไปในทิศทางใด ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังอ่อน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ จึงยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วนในวันที่ 30 กรกฎาคมเป็นต้นไป เมื่อมองจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังแรงมากขึ้น พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในบริเวณประเทศเมียนมาและอ่าวตังเกีย จึงทำให้ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาว โดยในวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทย ซึ่งจากลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ และในบางพื้นที่จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้า โดยตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงเช้าเช่นกัน จากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงนั่นเอง และยังคงมีฝนตกกันแบบยาวๆต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2565 โดยในวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่าบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายน่านตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส จากนั้นในวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าเริ่มมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกแต่ปริมาณน้ำฝนอาจจะมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝน จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 16 นาฬิกาจะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมเกือบทุกภาคของประเทศโดยในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะยังคงมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ส่วนพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักส่วนมากอยู่ในบริเวณภาคกลางและภาคใต้ หลังจากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในช่วงค่ำจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ มาดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกาจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกบริเวณชายฝั่งทะเลและบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนมากที่สุด จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นส่วนมากจะเกิดในบริเวณตอนบนของภาคส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกได้ในตอนล่างของภาคแถบจังหวัดอุบลราชธานีส่วนในพื้นที่อื่นๆก็ยังคงไม่มีฝนค่ะ มาดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 13 นาฬิกาจะเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วนในพื้นที่อื่นๆจะมีเพียงกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมเท่านั้นยังคงไม่มีฝนนะคะ และมาดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกาจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางพื้นที่ในขณะเดียวกันบางพื้นที่ก็จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง เมื่อดูโมเดลต่อไปเรื่อยๆจนถึงช่วงค่ำจะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคใต้ในบางพื้นที่ ส่วนในพื้นที่อื่นๆก็ยังคงไม่มีฝน จากนั้นมาดูโมเดลจนถึงเวลา 23 นาฬิกาจะเห็นได้ว่าจะมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกภาคกลางและในบางพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร จากนั้นมาถึงเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 1 สิงหาคม 2565 จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือและภาคกลางจะมีฝนเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนกระจายตัวเล็กน้อยในบางพื้นที่เมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงช่วงบ่ายจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคใต้จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางพื้นที่ ส่วนในพื้นที่อื่นๆก็จะเป็นเพียงฝนกระจายตัวเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นมาดูโมเดลต่อไปจนถึงช่วงค่ำกลุ่มฝนยังคงกระจายตัวเกิดขึ้นในทุกภาคแต่จะเป็นเพียงแค่บางพื้นที่นะคะ โดยในบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงค่ำไปจนถึงช่วงเช้า โดยในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะยังคงมีฝนตกกันอย่างต่อเนื่องแบบยาวๆทุกวันโดยเมื่อดูโมเดลต่อไปจนถึงวันที่3สิงหาคม 2565 จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกได้เคลื่อนตัวมาอยู่บริเวณประเทศจีนตอนล่างและทวีกำลังแรงขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงซึ่งจะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาประเทศไทยมีกำลังแรงตามไปด้วยโดยหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะเคลื่อนตัวเลาะชายฝั่งประเทศจีนและจะขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนล่างในช่วงวันที่ 4 สิงหาคม 2565 ส่วนบริเวณประเทศไทยของเราก็ยังคงมีฝนตกกันแบบยาวๆต่อเนื่องจนถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2565 จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเป็นระยะระยะนะคะ อีกทั้งในช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวของใครหลายๆคนอาจจะกำลังเดินทางออกไปท่องเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวน สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ